โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ มีใครเคยไปเที่ยวเมืองจีนบ้างไหมคะ หรือถ้าเกิดไม่เคยไปเที่ยว เคยได้ยินข่าว เคยได้ยินเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนบ้าง สินค้าราคาถูก ของนำเข้าจากประเทศจีน ทัวร์จีน กำแพงเมืองจีน ประชากรที่เยอะมากๆ แล้วรู้ไหมว่า ในจีนมีอะไรบางเรื่องที่เราอาจจะไม่รู้บ้างคะ หัวข้อที่จะมาชวนคิดวันนี้ก็คือเรื่องน่ารู้ของประเทศจีนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ที่เราอาจจะไม่ทราบมาก่อน เรามาดูนะคะว่าเรื่องราวต่อไปนี้มีเรื่องไหนบ้างที่เราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน และไม่รู้มาก่อนค่ะ มีทั้งหมด สิบสาม ข้อเท็จจริงด้วยกันนะคะ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ข้อที่หนึ่งค่ะ ห้องน้ำจีนบางแห่งสะอาดกว่าของประเทศไทยซะอีก จริงหรือคะ เคยได้ยินมาว่าห้องน้ำของประเทศจีนสกปรกมาก หลายๆคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของห้องน้ำประเทศจีนกันมาในทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ประเทศจีนเขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ห้องน้ำของประเทศจีนในส่วนเมืองส่วนใหญ่ เขาได้ปรับปรุงระบบราดน้ำอัตโนมัติกันหมดแล้วค่ะ ทีนี้ปัญหาที่บางคนไม่ยอมราดน้ำก็จะหมดไปนะคะ แต่ถ้าเราไปเที่ยวแถวชนบทชมธรรมชาติ เราก็ต้องทำใจสักนิดนึงนะคะ ปรากฏการณ์แบบนี้ก็อาจยังมีอยู่นะคะ ข้อที่สอง ประเทศจีนไม่ได้แย่อย่างที่ใครๆหลายคนคิดนะคะ อย่างทัวร์จีนที่เราได้กล่าวไปแล้วค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆ มีประชากรหลายล้านคน คนก็มีหลายแบบ ความเจริญของประเทศจีน ก็จะอยู่รวมกันแค่ในเมืองใหญ่ๆเท่านั้นแหละค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่เคยไปเที่ยวเมืองจีนมาก่อน แนะนำนะคะ ให้ลองซื้อทัวร์จีนไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้หรือปักกิ่งดูก่อน เนื่องจากเป็นเมืองที่มีความเจริญ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครๆหลายคนคิดหรือได้ฟังข่าวมานะคะ เรื่องที่สามนะคะ คนจีนเดินไวมาก คิดถึงคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ คนญี่ปุ่นก็เดินไวมากเช่นกัน น่าจะนิสัยใกล้เคียงกันนะคะ หากได้มีโอกาสไปเที่ยวเมืองจีนแล้วแล้วก็จะรู้ว่าชาวจีนนั้นเดินไวมากค่ะ คนไทยหลายคนอาจถูกเดินชน แล้วไม่มีการขอโทษ นิสัยเดียวกับญี่ปุ่นเลยนะคะ ทั้งสิ้นเลยนะคะ จึงมักจะเกิดการอารมณ์เสียกันทั่วหน้า แต่สำหรับประเทศจีนนั้น คนที่ถูกชนจะถือว่าคนคนนั้นเดินไม่ระวังเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเที่ยวเมืองจีน ก็ต้องพยายามเดินหลบๆหน่อยนะคะ มิฉะนั้นอาจเดินถูกอาจจะถูกชนได้นะคะ ข้อที่สี่ รู้ไหมว่าเซเว่นหายากมากๆเลยในเมืองจีน ส่วนใหญ่ร้านสะดวกซื้อที่ประเทศจีนจะเป็น Family Mart ส่วนราคาอาหารและขนมในร้านสะดวกซื้อก็แพงกว่าเมืองไทยเยอะเลยค่ะ ถ้าไปเที่ยวกับทัวร์จีนแล้วแล้วก็เมื่อกลัวจะหิวตอนกลางคืน แนะนำนะคะ ให้พกของในบ้านเราไปแทน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นั่นคือสินค้ายอดฮิตของคนไทยนะคะ ทั้งประหยัดและก็ทำให้เราล่อตาได้ด้วยค่ะ บางทีไม่รู้จะไปซื้ออะไร หรือหาซื้อของไม่ได้เพราะราคาแพงมาก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ท้องและรอดชีวิตได้ค่ะ ข้อที่ห้า กินอะไรตรงไหน ก็ทิ้งตรงนั้นแหละ นิสัยใครเอ่ย ขอเท้าความก่อนนะคะว่า ชาวจีนที่มีนิสัยแบบนี้ กินอะไร ตรงไหน ทิ้งตรงนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นเก่าๆแล้วนะคะ แต่ชาวจีนของเด็กรุ่นใหม่ ส่วนใหญ่แล้วได้รับการอบรมสั่งสอนมาดีหมดแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าอีกไม่นานค่ะ ประเทศจีนจะมีระเบียบมากขึ้น เพราะคนรุ่นใหม่นั่นเองค่ะ ข้อที่หก สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ กีวี ผลไม้เหล่านี้ถูกมากๆ ถึงมากที่สุดเลยนะคะ ใครที่ชอบกินผลไม้จำพวก สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ กีวี และละก็ ที่ประเทศจีนถือเป็นสวรรค์เลยทีเดียวนะคะ เพราะที่นี่มีผลไม้เหล่านี้ราคาถูกมากๆ กินเล่นเป็นขนมยังได้เลย แต่เสียอย่างเดียวนะคะ คือเมื่อซื้อเมื่อไปซื้อผลไม้จากพ่อค้าแม่ค้า เราจะไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาลูกไหนนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เขาไม่ได้หยิบแต่ลูกไม่สวยให้แน่นอน แต่เขาจะหยิบทั้งลูกสวยและไม่สวยปนๆกันไปค่ะ เรียกว่าซื้อมาได้มาทั้งสองแบบอะค่ะ ทั้งลูกสวยและไม่สวย แต่ที่สำคัญคือราคามันถูกมากนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ด ห้องน้ำไม่จำเป็นต้องเป็นที่ปิดทึบ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าห้องน้ำสำหรับชาวจีนนั้น ไม่จำเป็นต้องมีกำแพงกั้นนั่นเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีประตูปิด เพียงแค่พวกเขานั่งหันหลังให้ผู้คน แค่นั้นก็ถือว่าเป็นห้องน้ำแล้ว หากได้ไปเที่ยวเมืองจีนแล้วแล้วก็ แล้วเข้าห้องน้ำ และบังเอิญเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป เจอชาวจีนกำลังทำธุระอยู่แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะสำหรับประเทศเขาแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปแล้ว และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นพอค่ะ อย่าทำตกใจนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเชยค่ะ ข้อที่แปด อย่าให้ชาวจีนถ่ายรูปให้นะคะ ถ้าอยากจะให้ถ่ายรูปแนะนำว่าขอให้เป็นนักท่องเที่ยว ถ่ายให้จะดีกว่านะคะ เพราะอะไรคะ เพราะประเทศจีน มีคนขโมยกล้องจากนักท่องเที่ยวอยู่บ่อยเลยค่ะ เขาอาจจะบอกว่าให้เราถอยไปไกลๆนิดนึงเพื่อจะได้เข้าเฟรม แต่แท้จริงแล้ว เขากำลังอาจเว้นระยะห่างไว้เพื่อวิ่งออกไปให้ไกลที่สุดก็เป็นได้นะคะ ทางที่ดีถ้าไปกับทัวร์จีนก็แนะนำให้ไกด์นะคะ เป็นคนถ่ายให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องกลัวกล้องหายนั่นเองค่ะ ข้อที่เก้านะคะ ประเทศจีนกำลังรุกคืบการเป็นผู้นำเศรษฐกิจโลก เดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยในประเทศจีน มีนโยบายให้ทุนการศึกษาแก่ชาวต่างชาติ ให้มาเรียนภาษาจีนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ชาติอื่นรู้ว่าภาษาจีน สามารถติดต่อสื่อสารกับประเทศจีนได้ อย่างไรก็ตามนะคะ การไปเรียนต่อที่จีนก็นับว่าเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยทีเดียว หากมีโอกาสแนะนำนะคะ เพราะว่าถ้าประเทศจีนกลายเป็นมหาอำนาจในอนาคตอันใกล้ เชื่อว่าภาษาอังกฤษอาจจะถูกลดระดับลงไป และภาษาจีนนะคะกำลังจะมาแรงต่อไปนะคะ ถ้าเรียนไว้วันนี้ก็ไม่เสียหายนะคะ อย่างไงก็มีโอกาสได้ใช้ค่ะ ข้อที่สิบ เล่น Facebook เล่น ไลน์ youtube และ Google ไม่ได้ในประเทศจีนนะคะ ที่ประเทศจีนนั้นเขามีการบล็อกโซเชียลมีเดียที่ชาวไทยชอบเล่น ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube Google ค่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงไปนะคะ เราก็สามารถที่จะเล่นสิ่งเหล่านี้ได้ เพียงแค่เราต้องมีวิธีการนิดนึงนะคะ ด้วยการเปิด วี พี เอ็น ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปเรียนรู้เอาเพิ่มเติมอะไรกันนะคะ เราคงแค่ขยับนิดนึง ว่าเราก็สามารถที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ได้ แม้ว่าเราถูกบล็อกในเมืองจีนแล้วก็ตามนะคะ ข้อ สิบเอ็ด รถเมล์ราคาถูก ดีและสบาย ที่ประเทศจีนมีบริการนะคะ รถเมล์ที่ประเทศจีนส่วนใหญ่จะเป็นรถแอร์นะคะ แถมยังมีระบบหยอดเหรียญหรือแตะบัตรด้วย ส่วนราคาถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณสักสิบบาทเองค่ะ เทียบกับเมืองไทยแล้ว สิบบาทนี่ รถธรรมดานะคะ ยัง ก็ยังนั่งได้อยู่นะคะ ถ้าเป็นรถเมล์ธรรมดารถร้อน แต่รถแอร์นี่ไม่ได้แล้วนะคะ สิบบาทเนี่ย ข้อ สิบสอง มหาวิทยาลัยหลายแห่งในประเทศจีน มีอันดับโลกสูงกว่ามหาวิทยาลัยอังกฤษหรืออเมริกาซะอีกนะคะ ใครที่กำลังหาที่เรียนในต่างประเทศ อย่าลืมนะคะ แวะไปมองประเทศจีนสักนิดนึง ถือว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว นอกจากมีหลักสูตรที่ไม่ธรรมดาแล้ว เรายังได้เรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มด้วยนะคะ และในอนาคตอย่างที่บอก คนที่รู้ภาษาจีนเริ่มมีความได้เปรียบกว่าคนอื่น และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สิบสาม ไปทัวร์จีน อย่าลืมซื้อบัวหิมะนะคะ นักท่องเที่ยวชาวไทยส่วนใหญ่ มักจะชอบซื้อบัวหิมะกลับมาค่ะ แต่ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะคะ หากต้องการซื้อบัวหิมะแล้วก็แนะนำให้ซื้อจากร้านใหญ่ๆ ที่ทัวร์จีนพาเข้าไปจะดีกว่าค่ะ ถ้าไม่งั้นแล้วก็อาจเจอบัวหิมะปลอมก็เป็นไปได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องน่ารู้ สิบสาม เรื่องที่เราอาจจะไม่ทราบมาก่อนนะคะ ว่าเมืองจีนของเขาก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาไปอย่างมากแล้วนะคะ และหลายอย่างที่เรามีความเชื่อ มีความเข้าใจ ก็เปลี่ยนไปมากแล้วค่ะ และยิ่งในอนาคตก็น่าจะดูดีมากขึ้น เพราะประเทศเขากำลังเป็นประเทศมหาอำนาจ ต่อไปนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ